เรื่องอาหารเมื่อวานนะผู้กับ5 มื้อ คิดเองครับ5 มื้อแต่มื้อเที่ยงวันนี้ไปนะครับ จัดการให้เรียบร้อย นะครับหลังจาก
เชื่อผมนะครับ กับกูนี่แหละว่ากันนะป้าเพื่อนๆตรงนี้ดิ
พี่น้องถอยหลังนะครับอย่าไปจิตกับเขาเรามาให้ชาว นะครับผู้ร่วมมือนะครับ พี่ตัว พี่น้องอยากได้เต้นนี้ไหมครับของประชาชนดีแล้วครับขอบคุณมากครับ วันนี้คือแสดงจุดยืนกับเจ้าของเต็นท์ครับ
เป็นไปเป็นเพื่อนเรา เป็นมติเอกฉันท์แล้วนะ ว่าเราไม่ค่อยว่าเราเอาภาษีของเรานี่คืนให้พี่น้อง นะดังนั้นก็ประกาศอย่างชัดเจนเลยนะครับประกาศอย่างชัดมามือ10 นิ้ว และซึ่งว่าชาวการทำแต่ต้องขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตคนทีมงานนะต่างมักต่างเป็น เอาถ้าว่าพวกเราชาวพื้นช่อง พี่กกตพี่ตชดครับถ้าเคยมีห้ามมีไรแต่โน้ก็บอกกกตชาวเต็นนะ ประชาชนเสียงกลางหมากวันนี้ประชาชนก็มาทวงสิทธิ์คืน ว่าเสียงกลางหมากที่ให้มากคันนี้นะครับประชาชนนะครับตามมติของมวลหมาประชาชนลองที่กระลอกครับ
แล้วก็พวกอยู่นั้น